อา สวัสดีครับผม วันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ นี่ฮะ ฤกษ์งามยามดีที่เรานั้นจะได้นะฮะตัดช่อองุ่นช่อนี้นะครับผม ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เพราะว่าก่อนหน้านี้นะฮะลืมตัดไปช่อหนึ่งครับ สุกคาต้นเน่าไปเลยครับ แต่วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีฮะ โอ้โห พวงนี้มีความสมบูรณ์มากเลยครับผมนะฮะ สุกแล้วนะครับผม มีมดมาช่วยชิมและ แสดงว่ามีความหวานพอสมควรเลยนะครับ วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับผมที่ผมจะจะได้ตัดริบบิ้นครับ ตัดนะฮะ นี่ฮะ กรรไกรตัดที่ขั้วมันเลยนะครับผม เอาละ เดี๋ยวผมลองตัดดูก่อนนะครับ เอาละครับผม ก็เป็นอันว่านะฮะ ตัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้ ช่อนี้นะครับ สวยงามเลยนะครับ มีความสมบูรณ์มากครับผม เจ้าองุ่นไข่ปลาสีเขียวไร้เมล็ดนะครับ โอ้โห ใช้ได้เลย ใช้ได้เลยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราจะลองชิมกันสดๆกันนะครับผม เนี่ยองุ่นที่เรา อ่า ตัดมาจากต้นที่เราปลูกไว้เองนะครับผม เป็นองุ่นนะฮะ สีเขียวนะครับ นะฮะ ไร้เมล็ดนะฮะ ไข่ปลานะครับ อืม อืม รสชาติดีเลยครับผม อ่า หวานๆนะครับ แล้วก็อมเปรี้ยวนิดๆครับ โอเคเลยนะฮะ อื้อหือ อืม เขาเรียกว่าเราปลูกเองกินเองเนี่ย ก็จะมีความฟินนะฮะ คูณสามเท่าไปเลยฮะ อืม นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเอาไว้นะฮะ ใกล้ถึงรอบที่ผมนั้นจะต้องเริ่ม อ่า ตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำกิ่งองุ่น อ่า ไร้เมล็ด อ่า ไข่ปลาอันนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวจะแต่งให้เขาออกช่อเยอะๆเลยครับผม เพราะว่ารสชาติค่อนข้างจะอร่อยครับ หวานกรอบ อืม อร่อยครับผม นี่ฮะ สดกันเลยครับผม